อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเราชวนทุกคนปลูกป่าสร้างที่หลบภัยพี่น้อง เพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตอ่าอันตรายเหลือเกินพี่น้อง อยู่แบบ มีภัยรอบตัวเลย ภัยจากธรรมชาติ ภัยจากฝีมือมนุษย์ หลายอย่างพี่น้อง ก็วิกฤตมันก็เริ่ม หนักขึ้นไปทุกวันทุกวันพี่น้อง ไม่ว่าจะทางด้านอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีมันก็เกิดการปล้นจี้เกิดการอะไรวุ่นวายพี่น้อง ยิ่ง เห็นเงินเป็นหลักสำคัญที่สุดก็คือยิ่งวุ่นวายเท่านั้นพี่น้อง เราต้องเห็นเงินเป็น อ่าแล้วแต่นะพี่น้องแต่ผมก็พยายามมองเงินเป็นแค่สิ่งแลกเปลี่ยน ให้เราแบบไม่ต้องพกของที่มันใหญ่โตไง ยิ่งจะเอาต้นไม้ไปแลกเปลี่ยนเราก็ เปลี่ยนเป็นเงินเพื่อที่จะพกเงินง่ายๆถ้าจะพกต้นไม้มันก็ใหญ่ไป <laughs> พี่น้องแต่เงินไม่ใช่ที่สุด ทรัพยากรนี่คือว่าอ่าสินค้าผลิตภัณฑ์นะคือว่าของอ่าจริง แต่ว่าเงินเนี่ยมันเป็นแค่กระดาษนะพี่น้องเอาไว้แลกเปลี่ยน ถ้าเขาเปลี่ยนตัวแลกเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็เอาทองเป็นตัวแลกเปลี่ยนนะ ก็ลำบากเลยคนที่มีเงิน ดีโชคดีเพราะไม่มีเงินพี่น้อง มีเงินก็ซื้อที่ดิน ที่สามารถเพาะปลูกได้ง่ายๆถ้าใครมีเงินนะนะพี่น้อง ถ้าซื้อที่ดินไว้มันจะแพงเรื่อยๆ เมื่อก่อนแถวนี้ก็ประมาณ สองแสนสักสองแสนกว่า สองแสนประมาณสองแสนพี่น้อง เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ตั้งแต่แผ่นดินไหว ก็แพงขึ้นไปอีก เพราะว่าคนเริ่มรู้แล้ว ว่าไม่มั่นคงแล้วในเมืองพี่น้อง ต้องมาปลูกธรรมชาติมาอยู่บ้านนอกมาสร้างที่หลบภัยแล้วหลายๆคนก็วางแผนไว้ ก็แล้วแต่สถานการณ์บางคนพี่น้องบางคนก็ชอบแบบนั้นก็อ่ะไม่ได้บังคับนะ <laughs> แต่ผมเองผมชอบ ชีวิตกับธรรมชาติพี่น้องผมเด็กบ้านนอกผูกพันมากับ วิถีชีวิตของ อ่าคนรุ่นเก่า กินน้ำพริก ผักต้ม นะ ปลาปิ้ง ไก่ต้มแกงไก่ ก็พื้นๆเลยพี่น้อง พวกแฮมเบอร์เกอร์พวกพิซซ่าอะไรนี่ผมไม่ชอบเลย ถ้าเกิดแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าผมก็กิน แบบ ไม่อร่อยเลย ตามความรู้สึก เพราะว่ากินไก่ย่างอร่อยกว่า <laughs> แต่ก็แล้วแต่คนชอบพี่น้องบางคนก็ชอบมากแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่า เป็นวัฒนธรรมของฝั่งตะวันตกพี่น้อง ก็เข้ามาในประเทศไทย เรื่อยๆมาค่อยมากินกัดกินวิธีคนไทยไปเรื่อยพี่น้อง เมืองไทยเป็นเมืองที่มั่นคงอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องแถวฝั่งบ้านเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรรอบๆเนี่ย อุดมสมบูรณ์เพาะปลูกอะไรก็ได้ แต่ทางฝั่งประเทศที่เขา มีหิมะอะไรพวกนี้เพาะปลูกยากพี่น้องต้นทุนการเพาะปลูกก็สูง เขาก็เลยต้อง อ่าเพื่อที่ว่าจะมาใช้ประโยชน์กับเราได้ก็คือมาผลิตเมล็ดพันธุ์มาให้เราปลูก นะ เราไม่มีเมล็ดพันธุ์ <laughs> เอาเมล็ดพันธุ์มาล้อให้เราปลูกก่อน เราต้องซื้อเมล็ดพันธุ์จากเขาทั้งทั้งที่บ้านเขาปลูกไม่ได้นะพี่น้อง ปลูกไม่ดีเท่าบ้านเรานะ แต่เขาเอาเมล็ดพันธุ์ของเขามาขายให้เราได้ แทนที่ของเราปลูกดีอะไรดีจะไปขายเมล็ดพันธุ์ให้เขาเนาะ ก็แผนการของเขาล้ำเลิศ เอาปุ๋ยเคมีเข้ามาเอายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเข้ามา เพื่อ เพื่อฆ่า สรรพสิ่งให้เราตายก่อนฆ่าสรรพสิ่งที่มีประโยชน์ให้ตายก่อนในดินให้ตายก่อน คราวนี้ดินตายแล้วเราก็ต้องใช้ของเขาใช้เคมีไปตลอดไป สายพันธุ์ก็ต้อง สายพันธุ์ของเขานี่ก็จะดูดกิน อาหารในดินเยอะเป็นพิเศษ เราก็ ต้อง อ่าแบ่งปันส่วนแบ่งส่วนรายได้ไปให้ เข้าแหละถ้าเกิดใช้บริการ พี่น้อง ของเขาเนี่ยก็จะทำมาให้ลูกใหญ่ลูกโตอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้คำนึงถึงคุณประโยชน์นะพี่น้อง เขาไม่ได้คำนึงถึงคุณประโยชน์หรอก ทำล้อตาล้อใจให้เรานั้น ประโยชน์ของพืชผักผลไม้ในป่าผลไม้พื้นบ้านพันธุ์แท้นะพี่น้องที่ปู่ย่าตายายเราเก็บไว้มันจะ ดีกว่านะมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า มีคุณประโยชน์ต่อสิ่งต่างๆได้มากกว่า คราวนี้เราก็ปลูกของเขา ทางป่าทางไหลปลูกพืชเชิงเดียวพี่น้อง ตามที่แผนการเขาเขียนไว้ให้เราทำพืชเชิงเดียว เราก็ทำพืชซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อปุ๋ยซื้อยา มา และพันธุ์ดั้งเดิมก็ให้ให้ไปเลย จากที่ว่าพันธุ์ดั้งเดิมจะได้กินตามธรรมชาติเลยพี่น้องเก็บกินเอาเลยไม่ต้องปลูกไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องปลูกเลยพี่น้อง ไล่ๆย่างไม่ต้องปลูกเลย เพียงแค่มีป่าแล้วมันก็ อ่าขึ้นอยู่ในป่า ถึงฤดูก็ไปเก็บมันมา แล้วเป็นของที่มีประโยชน์มากๆเลย เวลาผ่านไป ตอนนี้ก็โลกร้อนยังหนักเลยพี่น้องโลกรวนมีมีทั้ง พี เอ็ม ทั้งอะไรนะ ก็พ้นจากการที่เราทำพืชเชิงเดียว แล้วก็จากการอุตสาหกรรมพี่น้อง มันมาด้วยกันนะ การปฏิวัติเกษตรกรเกษตรกรรม กับการ อุตสาหกรรมเนี่ย เขาก็ลอกว่าปฏิวัติเขี้ยวพี่น้องลอกเกษตรกรว่าการปฏิวัติเขี้ยว <laughs> จะทางอาหารให้ เยอะแยะเต็มโลกเลยเราจะไม่อดยากไงเพราะความอดยากนี่มันเป็นศัตรูหลายของ ของมวลมนุษย์เขาบอกงั้นนะ แต่ที่ไหนได้เขาสอนแผนไว้ อ่าพูดดีหลอกดีแต่ที่ไหนได้แฝงไปด้วยภัยหลายพี่น้อง ทุกอย่างล้วนหมด ระบบธรรมชาติล้วนหมดเลยตอนนี้ บางที่ไม่มีผึ้งบางรัฐในอเมริกา เพราะว่าปลูกพืชพันธุ์ที่ผสมขึ้นมา อ่าไม่ใช่ธรรมชาติไงผสมไง เป็นการ พืช ที่ปรุงแต่งพันธุกรรมข้ามข้ามสปีชีส์มันเลยอะ ที่มันไม่ใช่ธรรมชาติเกิดขึ้นเองได้อะพี่น้อง ก็จะทำลายระบบนิเวศ จน เสียหายเลย เสียหายในวงกว้างเลยพี่น้อง ถ้าขาดผึ้งนะ ผึ้งเนี่ย ผลิตอาหารมากที่สุดในโลก ไม่ใช่เรานะพี่น้องผึ้งนะ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆแล้ว ผึ้ง คือว่าเป็นตัวหลักเลย ที่ขับเคลื่อน ผึ้งหายไปเพราะว่าโลกร้อนเพราะว่า ไม่มีเกสรไม่มีอาหารที่ดีกิน ทุกอย่างก็จะเลวร้ายไปเรื่อยๆพี่น้อง ผมก็เลยมาชวนทุกคนเนี่ยปลูกต้นไม้นี่ผมปลูกได้สี่ปีแล้วพี่น้องต้นสักจะโตเร็วเนาะ เพื่อสร้าง safe zone ของเราพี่น้อง บางทีคนรอบข้างไม่ปลูกอ่ะ มันก็จะช่วยโลกอ่าเราปลูกแค่เพียงผู้เดียวนะพี่น้องอย่างพื้นที่ ร้อยไร่อย่างเงี้ยมีป่าอยู่สองไร่อย่างเงี้ย มันก็ไม่สมดุลใช่ปะ ร้อยไร่มันต้องมีป่าสักอย่างน้อยสักยี่สิบไร่นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่านะ อย่างที่ชาวนาเนี่ย สิบไร่ก็แบ่งสักสองไร่ปลูกป่า เพื่อความยั่งยืนของเราเองนี่แหละ เพราะว่าจะได้มีที่หลบร้อนมีอาหารเก็บการกินแบบว่า ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นราคาสินค้าแบบสุดๆเลยแหละตอนนี้มันก็เริ่มลางไม่ดีแล้ว ทองคงทองคำอะไรแบบคนไม่ถือเงินละคนเริ่มไปถือทองคำแทนละเพราะมันคงกว่าเงินเงินมันเป็นแค่กระดาษ ทองคำก็ห้าหมื่นแหละพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยังมีอะไรกำแพงการค้า จีน สหรัฐกำลังเล่นงานกันอยู่ แต่ถ้าเกิดเรามาใช้ชีวิตแบบเนี้ยแบบผมเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่พี่น้อง ซึ่งมันกระทบมากเพราะก็มีทางเลือกให้ ให้ไม่ต้องไปเข้าวงจรของเขา ก็มาทำอาหารกินอยู่ในป่า ห้าผลไม้รากไม้ ห้า สมุนไพรที่พอช่วยเหลือตัวเองได้ ความตายมันมาแน่นอนพี่น้องเราไม่ต้องกลัวเราตายแน่นอน คือว่าเตรียมแผนรับไว้ได้เลยว่าความตายมันต้องมาถึงเรา ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าพี่น้องไม่ว่าจะรวยรวยแค่ไหน ไม่ต้องกลัวว่าเจ็บป่วยแล้วจะไม่มีเงินรักษาพี่น้อง เราไม่มีเงินรักษาอยู่แล้วเพราะว่าเราตายไง เพราะว่ามันรักษาไม่ได้ไงมีเงินแค่นั้นก็รักษาไม่ได้ ถ้ามีเงินเยอะก็จะอยู่นานหน่อย ทรมานนานหน่อยพี่น้องบางทีนะ มีเงินน้อยก็ อ่ะทรมานสั้นหน่อยไปปล่อยให้ตายไวหน่อย มีเงินเยอะก็ ช่วยเหลือทุกวิธีทาง นั่นแหละ นี่ไม่ผลเลย เราไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดเราไม่กลัวตรงนี้ได้เราก็จะมาใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องไป ไปเดินตามให้เขาคิดให้เขาคิดแล้วให้เราเดินตามพี่น้อง คนสมัยก่อนเขาก็ไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะว่าแก่แล้วจะอะไรยังไง เพราะว่าสังคมอบอุ่นไงเขามีสังคมที่อบอุ่นเฮ้ยนกอะไรบิน มีสังคมที่อบอุ่นลูกหลานอะไรอยู่บ้านอยู่ช่องมีอาหารการกินที่ดี มีทรัพยากรให้แปลเป็น ของกินได้ เป็นยารักษาโรคได้ เป็นยานพาหนะได้ มากมายพี่น้อง ประโยชน์ของ อ่า ธรรมชาติ เมื่อก่อนก็ ใช้เกวียนใช้ม้าใช้ช้าง ใช้วัวใช้ควายเป็นยานพาหนะพี่น้อง ก็ไม่มีการทำลายโลกร้อนไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องมีอุบัติเหตุเท่าไหร่เพราะว่าวัวควายไม่วิ่งชนกันอยู่แล้วมันเห็นมันมีตาของมัน แต่ถ้ารถนี้เราต้องบังคับมันยังดีเลย แต่ถ้าวัวควายเนี่ยอ่ะไม่ต้องบังคับยังดีก็ได้มันมันไม่ชนกันหรอก <laughs> ก็เป็น วิธีที่ดีมากๆเลยนะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ ไม่ได้อะไรจากเราไงเขาก็เลยต้องผลิตรถผลิต น้ำมันอะไรมา เพื่อที่จะเอี่ยวส่วนแบ่งเขาไม่มีอาหารกินไง อาหารเขาน้อยไง เขาจะต้องอ่าหาวิธีที่ว่าจะให้เรา หาส่วนแบ่งจากอาหารของเราไป เพราะว่าประเทศไทยมีอาหารเยอะ ก็เหมือนการล่าอาณานิคมเลยพี่น้อง แต่มันไม่ใช้ปืนไม่ใช้อาวุธ ใช้ธรรมชาติให้เราทำลายธรรมชาติใช้เงินมา ใช้เงิน ใช้ความโลภใช้ความสะดวกสบาย ที่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครอยู่ความฟ้าไง คิดได้อย่างนี้แล้วเราก็อ่ะไม่ต้องไปตาม อะไรไง ไม่ต้องไปตามแนวทางเราก็มีกินมี อิ่มท้อง แต่ว่าก็ไม่ลู่ล่าไงไม่ได้ลู่ล่ามีของที่ลู่ที่อะไร ไว้อวดไข่พี่น้องไม่มี แต่เราก็มีแค่อาหารมีแค่อะไรเงี้ย คือปัจจัยหลัก ไอ้ปัจจัยลูกไม่มี ก็ ไม่มีก็ไม่เป็นไรพี่น้อง ก็ยังดีข้อมีอาหาร แล้วก็มีเวลาว่างแบบว่าเป็นอิสระที่เราจะคิดค้น ประดิษฐ์ สร้างสิ่งอะไรต่ออะไรก็ มีเวลาทำให้กับตัวเองให้กับชุมชนให้กับครอบครัวพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราไม่มีป่าเลยพี่น้องสมมตินะเนี่ย ทำอ้อยทำมันทำอะไร วันเวลาผ่านไปเนี่ยลูกหลานมาเนี่ย ก็ต้องมาทำอ้อยทำมันอยู่ดีพี่น้อง ก็ ทุกคนทำหมด ในหมู่บ้านมีอ้อยมีมันมีข้าว มันเยอะมากเลยในหมู่บ้านเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ แล้วก็ไล่ๆหมู่บ้านเนี่ยในบ้านนอกเนี่ยทำอย่างนี้หมดเลย ก็ต้องขายให้ บริษัทอย่างเดียว เอาไว้กินเอง อะไรก็โอ้โหมันเยอะเกิน เมื่อก่อนน้ำตาลเขาใช้น้ำตาลมะพร้าวพี่น้องน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลอ้อยก็มี แต่ต้นมะพร้าวเนี่ยเขาจะปลูกกันทุกบ้านเลย เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวอ่าเป็นที่เป็นที่ใช้ของ คน สมัยก่อนเลยน้ำมันมะพร้าว ทั้งสกัดเย็นทั้งสกัดร้อนทั้งทอดร้อน คราวนี้ มันก็มาลอกเราอีกว่าน้ำมันมะพร้าวไม่ดีพี่น้องทั้งทั้งที่กินมาปู่ย่าตายายกินมานานนี่มากมายแหละ ก็มาลอกเราได้บอกไม่ดี เราหัวอ่อนก็เชื่ออีกว่ามันไม่ดีน้ำมันหมูก็ไม่ดีก็เลิกกินไปเลยน้อง เลิกกินไปพักตอนหลังก็มี บอกว่าเออกินได้ <laughs> ดีกว่าน้ำมันพืชเอ้าอะไรเนี่ย ทีนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรต่างๆอีกต่อไปพี่น้องผมไม่ค่อยเชื่อจริงๆนะ เพราะว่า มันเป็นการธุรกิจของเขามันไม่ใช่ว่าพูดด้วยความจริงไง วิจัยอะไรมาวิจัยเข้าข้างพี่น้องไม่ได้วิจัยเป็นกลางไม่ได้วิจัยรอบด้าน วิจัยเฉพาะประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียวให้มันเป็นประโยชน์แก่ของตัวเองอย่างเดียว อย่างการเผาอ้อยเผานาเนี่ยพี่น้อง บอกเป็น พี เอ็ม อีกนั่น ว่า พี เอ็ม อีก แต่จริงๆเขาเผากันมานานแล้วนะน้องพี่น้องมันเป็นไฟป่า ล่างน้าแหลงมันก็จะมีไฟป่าตามทุ่งนานะ ตามป่าตามทุ่งนาสมัยก่อนเลยนะ แม้ผมเด็กๆพอผมเด็กๆอ่าเด็กรุ่นๆเล็กๆมันก็จะเป็นไฟ ก็มีควันพวกนั้นไม่เป็น พี เอ็ม ไม่มี พี เอ็ม นะพี่น้องเพราะมันไม่มีรถไม่มีโรงงานไง แล้วก็ มาทำอ้อย มาทำอ้อยนี่ผมก็รู้เรื่องแล้ว เข้ากับเผาอ้อยกันทุกบ้านนะพี่น้องคือว่าแถวเนี้ยเขตอ้อยเลย สุพรรณเนี่ย แต่ก่อนนะอ้อยเยอะ เยอะกว่าข้าวเยอะกว่าอะไร แต่ว่า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นนาไปแล้ว นามั่งอะไรมั่ง สลับไปมั่วแหละ เพราะว่าราคาไม่แน่นอนก็เปลี่ยนไปเลย พูดถึงเผานะเขาก็จะโทษชาวเกษตรกรว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆเขาเผากันมานานแล้วนะอ้อย สามสิบกว่าปีที่แล้วเผาอ้อย เผาถ่านกัน ถูกบ้านนะมีเตาถ่านพี่น้อง ถูกบ้านก็จะมีเตาถ่าน แล้วก็บ้านใต้ทุนสูงก็จะเลี้ยงวัวนะมี ถูกบ้านก็จะมีวัวมีควายเพราะว่าต้องใช้ไถนา แล้วก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ ก็มีวัวมีควายไว้ไถนาตกเย็นมาก็ต้องซุ่มควันให้วัวให้ควายแต่ทุ่นบ้านควันก็ขึ้นบ้านเลยไล่ยุงมาด้วยดีเลย เดี๋ยวนี้อะไรบอก บอก พี เอ็ม พี่น้องบอกเผาอ้อยเผา ยาใน พี เอ็ม ผมละช้ำใจจริงๆเลยโรงงานมันปล่อยควันให้พุ้ยพุ้ยพุ้ยรถนี่ ให้เต็มท้องถนนเนี่ยไม่พูดกันเลยพี่น้อง <laughs> ซีซั่นพี่น้อง ไอ้ผมก็ บางทีผมก็ผม แต่ผมก็ตรงได้ไง ผมโมโหจริง แต่ก็เออเข้าใจผมพยายามเข้าใจมองให้ดี บางคนมันไม่รู้ไงว่า ว่าเขากำลังใส่หลายเกษตรกรอยู่ ให้เป็นตัวโยนเป็นแพะ ก็จะได้ไม่ต้องพูดถึงรถพูดถึงน้ำมันไงพวกนั้นมัน คนรวยไง แต่ชาวไร่ชาวนาชาวอ้อยนี่มันคนจนพี่น้อง จนแต่รวยน้ำใจใครจะว่ายังไง <laughs> คนจนจนแต่รวยน้ำใจ ใครจะว่ายากจน คนจนผู้ยิ่งใหญ่ ฮะ จริงนะ เขาก็โยนความผิด พยายามโยนความผิด ทั้งๆที่ย้อนไปมองย้อนไปอะพฤติกรรมพวกเนี้ยมันก็เป็นเผาอ้อยเผาถ่านเผาซุ่มใบไม้ซุ่มควันมันก็เป็นเรื่องปกติพี่น้องเขาก็อยู่กันอายุอยู่ยืนไม่มีหม้อดีๆเหมือนสมัยนี้ด้วยสมัยนี้หม้อดีๆทั้งนั้นเลย เก่งๆเรียน แบบว่า วิชาใหม่ๆเข้ามาเยอะ แต่ คนก็ยังตายอยู่ดีพี่น้อง เอ้ย นี่แหละพี่น้อง เราก็ต้อง มองให้ลึกๆไปอย่าเพิ่งเชื่อ บางอย่างเนาะ ชีวิตผ่านมาถึงสี่สิบปีนะผมก็เข้าไปที่สี่สิบเนี่ยก็รู้แล้วพี่น้องเมื่อก่อนก็พูดอ้อนผม ใครพูดอะไรก็ฟังมาครั้งเดียวแล้วก็ คอยไปครั้งเดียวครั้งเดียว แต่เวลาโตมาเรื่อยโตมาเรื่อยนะพี่น้อง เราก็จะมองอีกมุมหนึ่งได้แหละเรา ประสบการณ์ไง ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่ง ประสบการณ์ที่เราทำให้เราบาดเจ็บหรือทำให้เราอะไรมันจะ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยที่เราเจ็บช้ำมันพี่น้อง ก็ต้องมอง ค่อยๆพิจารณาอย่าเพิ่งตัดสินใจพี่น้องอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อไว้แค่เก้าสิบเก้าก็ยังดี แต่อย่าเพิ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้อง มองให้รอบกว่านั้นอีก แล้ววันเวลาผ่านไปเราจะผมรู้ตัวเองมาได้ว่าเออชีวิตเรานี้ อ่า ก็ไม่ได้ฉลาดมาก็โดนลอกมายาวนานเหมือนกัน ตอนนี้ก็อาจจะโดนลอกอยู่ก็ได้พี่น้อง แต่ผมเชื่ออย่างเดียวว่าต้นไม้เนี่ย มีประโยชน์มาก มีประโยชน์ยั่งยั่งยืนทำให้เรา อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ได้ดีพี่น้อง สิ่งสำคัญของชีวิตก็คือ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคพี่น้องมีสี่อย่าง อย่างอื่นไม่มีก็ได้ แต่ปัจจัยสี่นี่คือสิ่งค่อนข้างสำคัญ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องอาจจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ ปัจจัยสามหรือปัจจัยสามนะ ฮะ แต่เขาว่าวิเคราะห์กันมาอย่างดีว่าปัจจัยสี่นะ <laughs> นี่เข้าปีที่ห้าพี่น้องเดือนหน้าอีกเดือน ครบห้าปี ก็ต้นไม้หลากหลายเลย ส่วนใหญ่เน้นไม้พื้นถิ่น ส่วนที่ไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นก็ ลองปลูกถ้าลองปลูกไว้ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุข มีจิตใจที่เข้มแข็งพี่น้องฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงาม สุขกับทุกข์วิข้องคู่กันพี่น้อง เราก็ ขอให้ผ่านความทุกข์ไปได้อย่างสวัสดีครับ โอเคครับ